โยสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Summoner War Sky Arena ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้เรากลับมาเพื่อเปิด scroll collab Tekken 8 เอาจริงๆไหมผมก็รู้จัก Tekken 8 แหละ แต่ผมไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ผมโตมาก็ไม่ได้เล่นเกม Tekken 8 เพราะตอนยุคผมเด็กเพราะว่าไม่ได้เล่นโดนพ่อแม่คุมไม่ให้เล่นเกมโหดร้าย แต่ผมเล่น God of War นะ นี่ดูคนหาผมหามาดูตัวละครแล้วกัน ผมไม่รู้จักเลยเอาจริงๆ พี่พอลฟินิกเอาดีฟินิกนกอมตะคาซามะจิน ผมก็เริ่มสงสัยเหมือนกันนะ ระหว่างคาซามะจินกับจินตลา ตัวไหนควรเรียกว่าจิน เอาแล้วไงคำถามโลกแตกของชาว Summoners War แม่ผมเห็นตัวนี้แล้วผมนึกถึงตัวเดียวเลยนะฮะ ใช่ครับตัวนั้นแหละครับ แล้วก็มีนีน่าวิลเลียมแล้วก็อาหวังไม่ใช่ฮาวังหลังฮาวังหลังแหม่ภาษาไทยยังอ่านไม่ออกเลย scroll ที่เราจะมาเปิดวันนี้ scroll ส้ม 981 ใบ โคตรเยอะ เยอะแบบเยอะมาก แล้วก็ scroll legend 15 ใบ แล้วก็มี scroll ลมท่า4ใบ แล้วก็มี scroll 5 ดาว แล้วก็มีคัมภีร์ Tekken โคตรเท่ scroll แม่งเท่มาก scroll แบบเท่จริงๆอ่ะแต่ก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นัก ไปไม่ต้องเสียเวลากดไลค์ด้วย แค่นั้นไป let's go ผมรีบเลย ผมรีบให้เลย ผมมีปีกนะ ผมมีปีก ผมสามารถข้ามได้ ถ้าข้ามปุ๊บ มันจะมี cutscene อยู่แล้ว ซึ่งไม่ต้องห่วงเลย เฮ้ย มันจะไม่มาเลยเหรอเอ้ย มาแล้วครับผมมาแล้วครับ ขอตัวใหม่
ใจตัวเอง
พ่ออยู่ไหน ยังไม่เห็นฟ้าผ่าของมันเลยสักอันหนึ่งเลย Tekken มันเป็นยังไงฟ้าผ่ายังไม่เห็นเลย เอาเปล่าดีกว่า รีบย่อย พี่รีบมาก พี่ต้องการ มาได้แล้วนะอยากเห็นผ่าแบบ โอเคมีหน้ามาแล้วสีดาวไม่เป็นไรแต่ก็มาแล้วครับผม โอเคโอเค แต่ก็อย่าได้5 ดาวนะ มันมาไหมอะมาไหมอะขอร้องเถอะเอาจริงผมก็ไม่ค่อยทันเกม Tekken นะคือผมโตมาผมไม่ทันจริง ตอนที่ผมยังเด็กผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นเกมในฟุตบอลเกมแบบเดี่ยวๆมากกว่า ชอบเกมแบบนั้นมากกว่า มา ไม่ใช่ใช่ไหมเออก็ไม่ใช่จริงแหละอุ้ยแต่สองตัวมาแล้วนะเร็วนะอันนี้ซีรีน้ำผมจำได้
ใจ
ดีนะ damage เดียวท่าน้ำแจมๆแต่ขออยากเห็นผ่าว่าล่ะอยากเห็นผ่า Tekken อ่ะไม่ผ่า Tekken เลยนะเว้ยผ่า Tekken อ่ะผมว่าต้องมีขึ้นบ้างแหละอ่ะดูตรงนี้มีผ่าไหมไม่ใช่ข้ามเลย เราไม่สนต้านดาวธรรมดาตอนนี้อยากได้ Tekken อุ้ยโคตรเท่มันโคตรเท่ขอร้องขอร้องเลย ขอจำนี่หน้าไม่เอานี่หน้าไฟสิ อยากเห็นอยากอุ้ยมาแล้วมาแล้วขอร้อง
สวัสดีครับ
นี่หน้าอีกแล้วว่าจะผ่ารัวนะ เราจะดูแค่ Tekken ที่เหลือก็ข้าม Tekken ไม่ใช่ Tekken ไป Tekken Tekken เถอะว่ายละไอ้เชี่ยมันจะเกินมาละนะเออนั่นแหละมา Tekken แม่จินโอเคจินใหม่ เอาอินทราทัดไฟ200กว่าใบ3ตัว5ดาววันนี้แสงมืดมาหรือเปล่านะน่าสนใจดีนะ ไปต่อเลยไม่ใช่เราข้ามไม่ใช่ Tekken เราข้ามเราไม่เสียเวลามาดู5ดาวธรรมดาแล้วตอนนี้คือใจผมคือไป Tekken แล้ว Tekken ไอ้น้อง
อาจารย์เอก
มึงไข่มึงไข่ มาเถอะนะขอละ5ดาว please 5ดาวเถอะแล้วขอร้อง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 โอ้โหเอาหวังมา ไม่เอาจีนในเวนนี่หน้าท่าน้ำ จินท่าลมท่าไฟท่าถ่ายอะไรที่เป็นท่าดาวตัวอะไรก็ได้500ใบวิเร็วโคตรเร็วเผาเร็วมากเฮ้ยมันจะไม่มาจริงเหรอคือผมอยากเป็นลูกรักของ dev บ้างอะแบบ Tekken ทีเดียวแบบเบิ่มๆเลย ขออนุญาต channel ที่เราได้ดีที่สุดอยากได้อะได้ Tekken อะขอร้อง Tekken เถอะนะ Tekken เถอะนะ มันไม่มาว่ะ มาขอร้อง5ดาว Tekken ขอแบบเฟี้ยวๆไม่ต้องเอาจินเอาอาหารก็ได้ขอ5ดาว โอเค Come on คาสมาชิน ได้แล้วได้แล้วโคตรหล่อเช่มาแล้วนะ เวอร์2ตัวติดเหรอมันจะเวอร์เกินไปนะ มันเวอร์ไปแล้วนะมาหรอ เวอร์ Tekken bro Tekken bro bro มาหน่อยนะ bro ขอร้องนะ bro โอ้โห bro bro อยากได้ Tekken แมม Tekken นี่ Tekken นี่ Tekken ผมว่าเราไปเปิดอะไรเล่นๆหน่อยกันอันนี้หวังว่าจะได้ Tekken นะ หมดหวังวะเนี่ย รู้สึกถึงความหมดหวังโอ้ยหมาเนยอีเวไปต่อไม่รอแล้วจ้าไป let's go โอ้โหเงียบกิ๊บเลย อยากได้ collab ครบๆสักครั้งบ้างอะไม่เคยได้เลยถามจริงจ่ายอะไรขนาดนั้นอุตส่าห์วันนี้ดวงดีมากเลยนะคือเปิดมาประมาณ600ใบได้มา 4-5 ตัวแล้วอะคือเยอะมากอุ้ยมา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 ขอร้องขอร้องโอ้โหนีน่า นีน่าน้ำก็ได้
Nope.
ไอ้เว้ยมันจะไม่ได้จริงเหรอมันจะไม่ได้ครบสักครั้งเลยเหรอหรือว่าเราต้องมาจัดการอีกรอบหนึ่ง แต่มึง
Surprise, motherfucker.
สับมาละปีกมาละ <laughs> ไปเลย let's go ปีกมาแล้วหวังว่า Tekken จะมานะ โอ้พระ อยากได้จิน and จินอะอยากเลือกอะอยากเลือกจิน and จิน ขอร้อง วู้ วู้ตัวใหม่ทั้งคู่เลยพอลหรือว่าดอมผมรู้ว่าดอมก็เก่งนะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมมาเพื่อเอา collab เท่านั้นพอลครับไม่คิดเลยอันนี้ เดี๋ยวดอมมาหาที่หลังก็ได้เดี๋ยวไปหาตามหลืบตามซอกตามมุมก็ได้แต่พออ่ะถ้าหายคือจบเลยมันไม่มาอีกแล้วอันนี้มันมาอีกแน่ๆคือนี้หน้าน้ำมันคือนี้หน้าน้ำนี้หน้าน้ำแน่นอนผมรู้สึกได้ไม่ใช่ที่หน้าลมสิที่หน้าน้ำ กูบอกว่านี้หน้าน้ำ แต่ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือการเล่น demon แสงผมพยายามหา comp ที่เล่นอยู่แบบเจ๋มๆเจ๋งๆอ่ะผมอยากจะเอา demon แสงไปเล่นคู่กับโอนีมืดอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำมากแต่พยายามหาแล้วหาอีกมันฆ่าไม่ตายมันปิด damage ไม่ได้อันนี้คือข้อสงสัยที่ผมพยายามแก้อยู่มันยากมากเลยในการแก้รู้สึกว่ามัน damage มันไม่พอถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกทีช่วยหน่อยอุ้ยมาเหอะมึงเงียบไปนานละเงียบไปนานละมาหน่อยเหอะนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนนี้เหลือ100 กว่าใบแล้วเร็วมากนะทุกครั้งที่เราจะเปิดเราต้องเปิดทีละใบทีละใบลุ้นทีละใบแบบเหนื่อยๆถ้าเป็นพันใบผมก็แขนซ้นอะ คือปวดแขนแน่ๆแต่อันนี้คือดีมากกด10ใบแต่ข้ามไม่ได้นะช่วงนั้นคือกด10ใบแล้วข้ามไม่ได้แต่นี่กด10ใบแล้วข้ามได้โคตรดีเลยมันดีมากเลยนะ โอ้จินนี่น่าน้ำ จิน ไอ้ชี้พอลธาตุน้ำมึงมีเพื่อนหรือว่าจะเป็นจินลมพี่อาหวังธาตุน้ำอาหวังธาตุลมนีหน้าน้ำมันมีหมดมึงซ้ำได้ไง โอ้ทีนี้ก็ไม่มาละโอ้ my god มาเถอะนะมาเถอะนะขอร้อง
สวัสดีครับ
โอ้โห เห็นตัวนี้ก็เครียดเลย เออสวยเฮ้ย72ใบขอตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะขอแบบ Tekken ตัวหนึ่งเฟลๆอ่ะขอร้องละไม่อยากได้5ดาวธรรมดาอุ้ยขอร้องขอร้องจิน อาหวังมีหน้าโพลที่ไม่ซ้ำ4ดาวซ้ำครบ perfect โอ้โห10ใบสุดท้ายยาโอเคขอ5ดาวธรรมดาก็ได้ขอคาสหน้าไฟก็ได้ นะ อีห่าไม่น้อง legend หน่อยละกันไป อันนี้น่าจะไม่ใช่นะจากประสบการณ์การเล่นมาแล้วแม่ไม่ใช่จริงด้วยซักคิวบัตคอมดุดเลือด ทีนี้ก็ไม่น่าใช่เฮ้ย นิดนึงมะ ออเซบอกเฮ้ยกระตุกอันนี้ไส้เลยเปี้ยง เมียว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 แมวชวนฝัน หรือมาฝันที่หน้ามึงนะครับอุ้ยมันอาจจะกระตุกหลอกก็ได้อะ
อาจารย์เอก
เอาตัวใหม่อุ้ยตัวใหม่นะเอาไม่ใช่ดีกว่ามาหน่อยนะโอ้ทีนี้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยอ่ะมันก็ไม่ใช่จริงด้วยมันคือไอเด็กกาโขไป เฮ้ยไม่มาเลยว่ะ Tekken ขอแค่ผ่า Tekken อ่ะเพื่อนสู่ร่างกายโฟอาร์ม โอ้นี่กระตุกมากกระตุกมากมากเลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
เนี่ยมันเพิ่มจริงไหมเนี่ยฮะมันเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเล็กน้อย
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดน
มันกระตุกอ่ะ เอาใช่ด้วย นี่จินโอ้โห จินโอ้จิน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 น้ำจินน้ำ ก็ไม่ใช่นะ มันก็ไม่ใช่จริงแหละ ขอร้องขอร้อง เพียงเฮ้ย ขออภัยคำด่าเลยนะผมขออภัยจริงๆมึงเป็นอะไรกับกูไอ้พออีเวนมึงมีท่าเดียวเหรอท่าน้ำมึงก็มีมึงบ้าหรือเปล่า Tekken มันมีกี่ตัว5ดาวท่าธรรมดา3ท่าหลักอะมันมีกี่ตัวมึงมาได้ไง โอ้โห วันนี้ top form top แม่ขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้พอไฟอะ โอ้มารอบนึงขอร้อง เอาหวังถล่มมาแล้ว โคตรเท่เลยเท่จัดมาขอตัวหนึ่งได้ไหมอยากได้นีน่าตอนนี้ขาดนีน่าตัวเดียวและนีน่ามีแค่ท้าดาวด้วยนะ อันนี้ไม่น่าใช่ละ แม่งหงุดหงิดตอนนั้นเลยหงุดหงิดแบบหัวระเบิดเลยอะอยากจะกรี๊ดออกมาดังๆเลยอะ โอเคแต่ถ้าจะให้ผมให้อภัยก็มาแสงมืดให้ผมได้หน่อยได้ไหมอะแสงมืดอะเอาหาก็ได้แสงมืดอะ ไม่ใช่เลยอันนี้ท่าธรรมดาแน่นอน ก็โจ๊กแหละเนาะก็ท่าธรรมดาจริงแหละ อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ไม่กระตุกเลยแต่ก็ขอ4ดาวแสงมืดก็ได้นะ มันก็ไม่มาจริงเลยว่ะขอแสงมืดหน่อยนะ โอ้โหนิ่งกิ๊บเลยพี่ก็นิ่งไปไหน
Surprise, motherfucker.
กระตุกนิดนึงนะแต่ก็ไม่น่าใช่117ใบโอ้โหมาเลยไม่ต้องคิดเยอะ Tekken ขอร้อง Tekken ขอ5ดาวเถอะขอร้องนะ ขออย่าซ้ำปล่อยละอย่าซ้ำอย่าซ้ำ แค่นั้นแหละไอ้น้องพอน้ำพอน้ำนึกว่าจะไม่มาแล้วพอน้ำขอ5ดาวนี้หน้าหน่อย โอเคจบแล้วครับสุดท้ายเลยขอหน่อย อ๋ออยากให้เราได้ปีกเอาไปเปิด5ดาวไงขอบคุณครับมาหน่อยนะ อีกตัวหนึ่งก็เฟี้ยวนะ ตัวหนึ่งก็เฟี้ยวอยู่นะเพื่อน ตัวหนึ่งก็เฟี้ยวนะไม่มากเลยหรอ
Nope.
อันนี้ขอ5ดาว Tekken ไม่ซ้ำตอนนี้ผมกำลังชาร์จพลังทุกคนยิ่งกดไลค์ดวงยิ่งดีคุณยิ่งดวงดีด้วยแล้วว่ามันคือการส่งพลังซึ่งกันและกัน3 2 1พ่อเถอะขอ5ดาวเจ็บๆโอเคเลยโอเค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 ยักษ์น้ำได้ใช้งานแน่ๆ โอเค มาเลยใบไฮไลท์ขอร้องล่ะอยากได้อะอยากได้แสงมืดโชว์เขาบ้างแบบ มาเลยครับผมตอนนี้มาเลย
กลับบ้านไปนอนซะดีกว่าไหมล่ะ
แต่เคนอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งขอร้อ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 งขออยากได้ทัดแสงบ้างอะ ทีนี้ทีเผลอ เราเจอกัน ไอเวรตัวเดิมเลยนี่หว่า ดูดิ โอ้โห โคตรเยอะเลย ปีศาจ1ซีรี2อิทรา3จิน4พาริดิน5พอล6พอล7จิน8พอล9อาหวัง10พอล11นก12ยักษ์13 13ตัว
โฮโฮโฮวันนี้ก็จบกับการเปิด scroll ไปแล้วเนาะซึ่งเป็นยังไงบ้าง คุณได้ scroll ตัว collab Tekken กี่ตัวกัน มาบอกกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติการครับผม บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ